ในเคสของข้อตกลงเรื่องสวิงกิ้งที่มีชายหญิงคู่หนึ่งเนี่ยครับเขาก็ตกลงกันว่าเราจะเข้าร่วมกลุ่มสวิงกิ้งกันนะแต่มีเงื่อนไขว่าห้ามนอกใจหรือว่าห้ามไปมีสัมพันธ์กับคนอื่นโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้หรือว่าห้ามไปมีสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับโดยที่ไม่มีการถ่ายทอดสดหรือว่าถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับไอ้ข้อตกลงอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ต้องบอกเลยนะครับถ้าเอาตามกฎหมายแล้วเนี่ยตั้งแต่เริ่มเข้ากลุ่มสวิงกิ้งเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มสวิงกิ้งก็คือเอ่อผลัดเปลี่ยนกันมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นๆนะครับก็คืออาจจะหลากหลายมากหน้าหลายตานะครับในการที่จะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยข้อตกลงในการเข้าร่วมกลุ่มสวิงกิ้งเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นโมฆะนะครับเพราะว่าข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นข้อตกลงที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนซึ่งในทางกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่า ไอ้ข้อตกลงต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นโมฆะนะครับเมื่อมันเป็นโมฆะปุ๊บเนี่ยเวลาที่มีเรื่องขึ้นมาผิดสัญญานะครับสมมุติว่ามีข้อตกลงว่าห้ามนอกใจนะห้ามไปรักคนอื่นนะมีสัมพันธ์ได้แต่ว่าห้ามไปห้ามไปคบกันแบบเอ่อเป็นแฟนกันนะครับถ้าเกิดมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญาเนี่ยนะครับเมื่อมันข้อตกลงมันเป็นโมฆะเนี่ยนะครับเวลาผิดสัญญาปุ๊บเนี่ยไปฟ้องศาลไม่ได้นะจะฟ้องศาลบอกว่าเฮ้ย ก็ตกลงกันแล้วว่าจะไปมีเอ่อว่าจะไม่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 ไปชอบคนอื่นนะครับอาจจะมีสัมพันธ์กันได้แต่ว่าห้ามไปชอบคนอื่นแต่คุณไปชอบคนอื่นทำไมอย่างเงี้ยฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ฟ้องได้แต่ว่าศาลก็ต้องยกฟ้องเพราะว่าข้อตกลงต่างๆเนี่ยมันเป็นโมฆะนะครับเมื่อเป็นโมฆะเนี่ยมันไม่สามารถที่จะใช้บังคับกันได้นะครับแล้วก็การที่จะไปร้องเรียนวินัยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ไม่น่าจะเป็นความผิดได้นะครับเพราะว่าการที่ไปเข้าร่วมกลุ่มสวิงกิ้งตั้งแต่แรกเนี่ยมันเกิดโดยความยินยอมของทั้งคู่นะครับอีกเรื่องนึงเนี่ยสมมุติว่าคู่เนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่าจดทะเบียนแต่งงานสมรสกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าจดทะเบียนสมรสกันเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่ามีการผิดสัญญาทำให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พอใจเนี่ยนะครับแล้วก็อยากจะไปฟ้องหย่าอยากจะไปฟ้องเรียกค่าเสียหายอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะครับไป มีสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ยินยอมถ้าหากว่ายินยอมอย่างเงี้ยนะครับฟ้องหย่าไม่ได้นะฮะฟ้องหย่าไม่ได้แล้วก็มันก็ไม่น่าที่จะเรียกค่าเสียหายได้นะครับเพราะว่าข้อตกลงต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นโมฆะดังนั้นนะครับในข้อตกลงข้อตกลงเรื่องสวิงกิ้งก็ตามนะครับหรือว่าข้อตกลงอะไรต่างๆที่มันขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนเนี่ยถือว่าเป็นโมฆะนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้บังคับได้หากที่หากมีการไปฟ้องศาลนะครับฟ้องได้แต่คิดว่าศาลน่าจะยกฟ้องแน่นอนครับ